<laughs> โอ้โห ไม่หามสามเลยครับ
มาทานมาทาน
เดี๋ยว
มาหับสอง
จังจึง
เกลืออยู่พี่ใหญ่ เกลืออยู่นี่ นะครับปอดปอดมานะครับพี่น้อง
มาพี่มาพี่
มีบ่
มาพี่มาพี่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม นี่หน่วยซิ่วเด่นหน่วยซิ่วเด่น
ตำรับ ไพรหลวง
นี่นะสุดยอด
คืออย่าง
ย่า
โอ้ยเดี๋ยวสิว่าโฆษณาอีกนะ
เออ
อ่ะมาครับผมพี่น้องครับพบพอกันกับอีสานออดหลอด ลงแบ่งน้ำทีมครับผม นี่โอ้ยจากปลาหน่อยปลาใหญ่ได้ฝุ่นอ่ะแดงกันเป็นฝูงเลย
แต่ว่ามันก็สิใหญ่กว่าปลาซิวอยู่มั้ง แต่ปลาซิวยังกินเนาะ
เนาะ
เออ
<laughs> สวัสดีครับผมพี่น้องเหมือนคำจีเบ้า ไป นี่ครับผมพี่น้องครับ มื่อนี้เฮาร่วมตัวกันเหมาสาหลวงนะครับ ไอ้พี่น้องเมืองครับผม สาหลวงนี่เป็นสาหมู่บ้านนะครับผมน้ำมันเหลือหน่อยแห้ง โอ้ย พี่น้องสิตะลึงว่าสานี่ราคาเท่าใด พูดน่ะเมืองดีล่ะ เมือง ถ้าพี่น้องได้ฮู้ว่าราคาราคา ราคาที่พวกตาเฮาเหมา นี่ นี่ครับผมพี่น้องพูดนะ พูด พี่น้องว่า เท่าไหร่อ่ะ คอมเมนต์มา <laughs> พูดนะครับผม ประมาณ สามไร่เด้อ นี่ครับ อืม บ่าวกุ้งบ่าวกุ้งจะห้องฮู้ฮู้ฮู้เลยว่าสัน นี่คือน้องหลวงครับผมเห็นน้องป้าป้าของพ่อหูเนาะครับผมพี่น้องครับนี่ น้ำบลึกครับผม โอเคแล้วครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับวันนี้เรียนของไงพี่น้อง
ของไงอีหยังไงครับ
อืม
ยังไง
นะสงสารไง
น้องสาวไง
สงสารไงพี่น้อง
โอ้โห
สงสารไงครับ อืม
คุณนะมึงคุณนะ
แต่ว่าน้ำบ่เลิกดอก
น้ำเพียงเข้านี่ละ
เอาเอาไปกัดด่างล็อกนั่นไปก่อน แล้วเอาก็เอาไอ้ด่างไล่ซุ่มหนึ่งไล่ลงมานี่ก่อนไปหยัง
เออพูดที่บอกพูด
มันถึงบอล
อ่ะ โอเค
อะไรกันอะไรกันอะไร
ฮู้ ฮู้พี่น้อง ควันกลุ่มเลยฮู้ ไอ้หุ่นเลยโอ้ ฮู้ มันมีเป็นบวกเป็นบวกลึกบ่นี่
นี่มันทางนี้มันเลย แล้วจะไหนดิ มาเลย
พูดน่ะ
นั่นนั่นนั่น
พูด พูด
นั่นนั่น
พูด
นั่น
พูด อืมนั่นนี่มีแต่รุ่นนี้ครับผมมีหลาย
ลากไว้ลากไว้
โอเคเดี๋ยวลากไล่ก่อนนะครับผมพี่น้องครับ นี่โมเมพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับโมเมนอ้วนเด้อ มันเป็นด่างกัดเฮาสิไล่ป้าเขาไปผุนนะครับแล้วก็ใส่แหตื้อเอานะครับ
ก็ยังไงล่ะป้าเนี่ยที่ได้ใส่
นั่นละตอนนั้นละ โอ้แหใหม่เพิ่นเอามาเจิมล่ะพี่น้องเอ้ย จังหวะนี้ต้องแบ่งห้าวครับผมห้าวเอา
มันบอกคือแหเอ็นเลยแหเอ็นมันพอ แหได้มันบ่พอ
ไปทางไหนล่ะครับนะครับ ไม่ได้ทางไหน
พูดว่าแต่ไก่อยู่
โอ้
ตอนที่ปลาหลอก
มัน มัน โอ้ได้สอง โอเค
ไม่ให้
ตัวเดียว
ที่นี่เป็นที่หามเถอะ นี่บ่ นี่บ่
นี่ยังอยู่ตัวนึง เห็นไหม เหมือนเหมือนเท่าตึกป้าน้ำ น้ำน้ำเอียกว่า อันนี้ไหม น้ำรวดไหมน้ำป้าบื้นไหมเนาะ มันจะขาดคือแห้งเลย <laughs> ไปครับผมขึ้นไป นี่สามตัวครับบ้านนี่ มึงปฏิยาเอาถืออยู่ถืออยู่ เออคุณแล้วคุณ โอเคเดี๋ยวมันลุ้นตัวกัน ป้ามีแต่โต้รุ่นนี้แล้วครับผมกับ ลืมตัวนี้เนี่ยจังไง
รุ่นนี้ก็รุ่นใหญ่กว่านี้ ก็รุ่นน้อยกว่านี้
รุ่นนี้เนื้อหวาน แต่แก้ห้าสิเป็นลงแดงอะไรได้แต่ลงแดง <laughs> ลงแดงห้าสิลงแดง
ปลาข้าวเลย
ยันละ
มันก็มันอยู่ทั้งทั้งมือ ว่ามันออกตัว มันคือเป็น
ลูกเนี้ยคือเป็นแนว
ตัวหนึ่งออกซ้ำเลยเดี๋ยวตัวกัน ยังไง
นะครับปลานิล เมา พันสองนะครับผมพี่น้องครับ <laughs> บรรยากาศ มันหาไรอยู่เนอะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ ทัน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  ทันอยู่ทันอยู่ เหมือนได้ละลุงแม่
นี่เยอะตัวนี้
ผมถูดมาเหมือนละครับ
เร็ว เร็วครับ
ไม่ใส่ไม่อยู่
น้ำนี่ครับเครื่องเข้าครับผมพี่น้องครับระดับน้ำ ส่วนลึกก็ลึกอยู่ ประมาณนี้ครับ
ตามแห้งเพิ่นก็ปักมือเด้อ
ที่ต้มลึกครับผมพี่น้อง ลุงแบ่งเจ้าได้เมฟเอาเลย นี่อุ้ย เอาไหมนี่
โอ้ยจอยบ่นะครับ
<laughs> มีแต่หัวปลาช่อน ปลาช่อนมีแต่หัว
ช่วงล่างเขาบ้วนนี่โอ้อ้อมมัน
ไปครับผม
นี่มันก็ใส่สวย
อุ้ย อุ้ย ฮีฮีอู้พี่น้องครับ
เออ โอ้บวกไงมันตัวนี้
อู้
ทางนี้บวกไงมัน
จังกึงเลยครับปากแดงจึงคึงเลย เอาแน่หน่อย
เดี๋ยว
ๆเดี๋ยวเอาดี
อะไรทางนี้นะ
ไหลมาไหลมาไหลมา
ถือไว้
ไหลมา
เอาไปจับตึงอยู่ มาสีได้ไหม
โอเค อีกสินะแม่สักแก้เขาวะนี่ครับ อาเนี่ย
จังว่าเดี๋ยวจับป่ะ
ตะผุนลุงนัดกับเบากุ้งครับผมพี่น้อง
จังว่าเดี๋ยวจับป่ะเต็มมือ โอ้โหเอาตัวนี้ก่อน
ถืออีบ่
ไปไปไป
เออมา เขามาหากันนี่ เต็มกำมือ
ไปไปเลย หาดูแค่เอาเลย
ดุนไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับยังบ่ท่านเมือดอยู่ทางปุ่น เอาขามจากทางปุ่นมาทางพี่บาท
เอาบ่ล่ะ
โอ้ปล่อยซะ ปล่อยซะ
เอาใจบุญอยู่แล้ว
<laughs>
ตัวเด็กจะจอยเฮาบ่เอานะเฮาเอาแต่ตัวไหน
แต่ว่าตัวนี้กระจอยอยู่เลย
ตัวนี้ก็จอยก็สิพอได้อยู่ดอกมั้ง
ไม่ได้แหนอยู่
พอได้เห็น
มันคือมาตั้มขาผมวะนี่เหมือนหรือเปล่า เหมือนแล้วครับผมพี่น้องครับไป ไปเรื่อยๆเดี๋ยวลุ่นทั้งพีกันบ่ อันนี้ใน ถังปูนนะครับลุงแบ่งที่บ้านเขานี้ได้พี่น้องเด้อ หรืออีกฝั่งทั้งปุ่นเลยครับเฮาบัฒนเอาเนี่ยมันสามหลอกสี่หลอกเราแบ่งไว้
เธออย่าโฆษณาแล้วข่อยหันใจออกทางดัง
ฮะ หันใจทางด้าน หันใจออกทางด้าน สามสองหนึ่ง ไป คุ้มนี่คุ้มนี่เฮ้ย สามตัว เฮ้ยจึงครึ่งเลย สมแดงจึงครึ่ง หวานสามสี่โคมหนึ่งเมื่อยเลย ปลานิ่นก็มีแต่รุ่นนี้ครับมันเป็นน้องป้าป้าเขานะครับ หุ่นทั้งหุ่นแตกสวดๆเลย มันก็เหี่ยวเร็วเนาะ
เร็วเร็วครับ ล้างมือดี
โอ้ยครับผมพี่น้องมันเมื่อยขี้ต้ม เป็นยังไงครับสัมผัสเนี่ย
เมื่อยครับ เมื่อยไหม มันนี่คือเมื่อย
เนาะ คือแปลกว่ะ โรงงานสวยพอได้เมื่อย โอ้ยเดี๋ยวเศร้าเมื่อยก่อนครับผมพี่น้องมันหอนแห้ง
มาแล้วแกกันมานั่งพักก่อน
มามา นี่ โอ้ลมเย็นมาเนี่ยเด้อโอ้ มามา มาเติมพลังมาเติมพลัง
พลังพลัง กินเลยแห้งดิ
เออเดี๋ยวเอาลุยกันต่อครับผมพี่น้องครับ จัดไป โอ้แค่นี้แดดบด ในโคมที่สองครับผมพี่น้องครับ จากยกยกที่สองโคมที่สอง โคมแรงได้โคมแรกได้สี่โต ลุ้นกันครับ แล้วก็อยู่นี้
โอ้ยมันลอยทั้งหัว
อยู่นี่อีก นะพี่น้อง เออ ปลาเนี่ยครับผมแต่ว่าโตมาไง
ขาขา โอ้ยโอ้ย เอาอยู่แบบประคอ ฮะ
ว้าย จอยแฮะ บรรยากาศครับผมไปดุนกันไปเรื่อยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยตัวนึงเจียงเอ้าอีกตัวนึงนี่นี่นี่ในมือ
นั่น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 ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวสอง ตัวสามตัวสี่
สองตัวนี้คนเดียวกัน
ตัวสองเลย
ปึ๊บโอ้โห ปลาเข้าขามือเลย
เกี่ยวเลย
บ่ครับหมานหมาน
เกี่ยวอะไรเนี่ย
นี่ครับตัวเท่านี้แหละ
ตัวใส่มาตรฐาน
ใส่สวยๆ
สวยงามครับสวยงาม
<laughs> เขาว่าอู้หน่อยเจ็ดยังว่าสวยอยู่เนาะเขาว่าเนาะมันก็สวยสำหรับเต้าเนาะ
เออ
ถ้าว่าสวยก็สวย โอเคครับผมพี่น้องครับ
เพราะว่ามาสวย
เพราะว่ามาเกือบห้าโมงสาวอู้อู้ไปยังครับไปยังพวกกุ้ง ยังตีแห้ง
สร้างสีสันไปสั่นละ
เออแม่นปะ โมเมนโมเมน
ฮะ
เขาอยู่ไหน
โอ้บากุ้งเอาใส่อีกแล้ว ทำไมผมบอซูนเลยวะ
ตัวเดียวเนาะ
ฮะ โอ้
อ๋อมันบ่ทันใหญ่
หมดไม่เจอแล้วไปลุ้นกันต่อไป โอ้โห โอ้ยเป็นสายเลย ฝั่งนี้อีกครับ ฝั่งนี้อีกครับโอ้ยป้าไปใส่มันกับมันติดหนีบัดติ น้องแบงเอ้ย โอ้ โอ้ เอาครับผมพี่น้อง เอาละเดี๋ยวขอปลดกันด้วยพี่น้องเอ้ยพูดนะ โอ้ย เอาละ โอเคปลดผู้เดียวนี่คำเลยนี่มือเลยนี่ ตัวนี้ครับตึกแล้วเขาก็กักไว้เนาะ ตึกแล้วเขาก็ใส่หม้องกักไว้ ถ้าประเทศจังสี่ก็บ่ได้ป้านะครับเพราะว่าเขาเหมาเพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพราะว่าเราเหมาเขาแล้ว เราก็ต้องเอาเนาะ โอเคครับผมลุ้นกันครับเดี๋ยวอ่าดูผลลัพธ์กันครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวขอปลดป้ากัน ตั้มอยู่ครับผม เดี๋ยวสักแกเขาก็ต้องได้ปลดนะครับ นี่รุ่นนี้ละป้านิน
โอ้ยมันเป็นอะไรมองกันมันคือเป็นจังซี่
เฮ้ยงานเข้า โอ้โหครับผม
มันเป็นอะไรมันก็เปลี่ยนจังเลย
<laughs> โอ้เรียบร้อยเลยแดงจึงครึงเลยครับผม มิโมริเออนี่ครับผม หลายบ้านเลยละแต่บ่ได้เอากล่องลงไปถ่าย มันพ่อกระเทิน นะครับผม มีแต่รุ่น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 นี่นะครับผมนี่ ก็ เนื้อกำลังหวาน โอ้สีเต็มกระมังอันถังผสมปูนแล้วครับได้ครึ่งถังผสมปูนล่ะพี่น้อง
ลุยครับ
นี่เก็บใส่แพร่เขียวครับผมเดี๋ยวค่อยลงไม้บ้านนี้
ลุยกันต่ออีกพี่น้อง
นี่เขาเอิญแพร่เขียวนะครับ เอิญถุงเขียวแหละมันถุงสีเขียวครับ
เดี๋ยวแก่
ตัวนี้เป็นถุงดัดแป้งขึ้นมาไว้ตาลง น้องอย่างเดียวเลยครับนี่ เอาละครับไป โอเคครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปชมผลลัพธ์กันอยู่บ้านนะครับ อยู่สำนักงานถอแก นี่หามสามเลยครับ นี่ ไปหามสามเลยครับ
มาทานมาทาน
เดี๋ยว
มาหับสอง
จังจึง
สู้อยู่ใต้
เอาครับเด้อ
มาครับลุงแบงเข้า
เอาเอา ไป ไปดึงถ่ายดึงถ่าย
สองคนอยู่ที่เราขึ้นให้ไหนได้ รอบแรกครับผม ถุงแรกถุงแรกเอ้า
อันนี้ยกแรกนะครับ เนาะ นี่ยกแรก
โอ้โหทีแรกนี่
นี่ยกที่สอง
นี่ตัวใหญ่ๆเลย
นี่ยกสองช่วงบ่ายนะครับผมพี่น้อง ใส่ถังนี้ถังนี้ยี่สิบลิตรนะ โอ้ขนาดลุงแบ่งเล่า นุ่มเล่าลุงแบ่งนุ่มใหญ่เลย เอวเรายังดีเลยเห็นบ่
โอ้ยขาโพด
เรายกของเรายังยกได้เลย โอ
อย่าสิ้เว้าหลายย่อง
ย ตั้งครึ่งเลย เออ เอา ไป เออเอามาเห็ดปลาแดกบ่เนาะบาด
เอาเลย
นี่นะ ทีมงานหาเสาเอาแรงกัน
เออ มีแต่ดุนซ้ำฟ้ามือนี่นะครับก็พีฟ้ามือแน่จังหน่อย
โอ้ เน่า
นี่
เอาเลยตัวนี้เด็กที่บ่
เออแต่ว่าเท่นะเท่ซะมันน้ำมันลงล่ะ
เดี๋ยวมา
บ่เอานี่เอานี่เอาจับเอาจับเอาจับสิ จับจับใส่จับใส่น้ำมัน
บ่เอา
เกลืออยู่พี่ใหญ่ เกลืออยู่นี่
นี่ครับผม มีแต่พูดใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ พูดสองร้อยสี่สิบครับผม
ขั้วเป็นพินแล้วมัน
อืม โอ้ย ขัวดึกอีกแล้วไฟมือนี่
มันต้องเลือกดอกมกกุ้งไข่
โอเคครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็
มกกุ้งไข่เลย มีคนขั้วไม่เท่ามากโคตรแล้ว
ว่า
ไว้ใจเลยพี่
เออใช่แน่
แล้วอันจองตู้ตู้เย็นใหญ่เต็มพอดี
เด็กหน่อยร้ายไว้ดิปวดถอดพูละโตพูละโตไว้
ไอ้
กินแล้วโตไปเลยสู้มัน
ไอ้โยมีลูกมีเต่ากินเนาะ
โอ้ยคนบ่เป็นสัตว์ เกิดบ่เป็นสัตว์แสบ แม่คนก็บ่ได้คน
โอเคครับผมพี่น้องครับ ไปครับมือมือตาสั่งเนาะตาสั่งนี่เที่ยงแห้งเลยเนาะลุงเนาะ
มันก็บ่ค่อยเที่ยงไปเลย
ว้า
บ่ค่อยเที่ยงกันเลย
โอเคครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็ถือว่า กระซ้ำกับพูดสองร้อยสี่สิบเนาะ
เออ
ครับผมคลิปนี้ต้องลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้แล้วครับไปกับบรรยากาศตกพูดป่า ของลุงแบงค์เรานะครับอืม นี่ครับผมไปจังสีแล้วครับเฮาต้องเอาให้หมด ที่เฮาที่เห็นว่าเฮาเอามองไปใส่นี่เฮาก็ต้อง ใส่นะครับเพราะว่าเฮาเหมาเพิ่นแล้วเนาะ มืออื่นอีกครับผมเพราะว่ามือนี่เฮาไปสวยแห้งเครื่องมือ ไปจนเที่ยงไปออกไป ก็ต้องมืออื่นก็ต้องเอาอีก